แนะนำ หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง เมนู เชิดชูอาหารถิ่น ชื่ออาหาร ละแวกะตาม คืออะไรอาหารอะไร ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีนายโกวิท ผกามาศ อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ได้ลงนามในประกาศกรมส่งเสริมวัฒนธรรม เรื่อง ผลการคัดเลือกกิจกรรม หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง เมนู เชิดชูอาหารถิ่น เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด เมนู ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ดำเนินการจัดกิจกรรมดังกล่าว ภายใต้โครงการส่งเสริมและ พัฒนายกระดับอาหารถิ่น สู่มรดกทางวัฒนธรรม และอัตลักษณ์ความเป็นไทย รสชาติที่หายไป ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาประวัติศาสตร์ของอาหารไทย อาหารท้องถิ่น ที่มีความสัมพันธ์กับวิถีชีวิตคนไทย รวมถึงการรวบรวมและเผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศ รวมทั้งเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับอาหารไทย และอาหารท้องถิ่น ต่อยอดสมุนไพรไทย สรรพคุณทางเลือก และส่งต่อเป็นภูมิปัญญาที่มีการสืบทอดรุ่นสู่รุ่น อีกทั้งเป็นการส่งเสริมศักยภาพของเครือข่ายวัฒนธรรม ในการบริหารจัดการงานวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน บนพื้นฐานมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยในส่วนของจังหวัดศรีสะเกษได้คัดเลือกเมนูละแวกะตาม เป็นอาหารถิ่นประจำจังหวัดศรีสะเกษซึ่งหลายคนรู้จัก แต่ยังมีอีกหลายคนยังไม่รู้จัก และยังรู้สึกสงสัยว่า เมนูนี้คืออะไรกันแน่ นายตีโพธิสาร นายกเทศมนตรีตำบลโพกระสัง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ได้เปิดเผยว่าชุมชนบ้านโพกระสัง เป็นชุมชนดั้งเดิม ส่วนมากเป็นชาวเผ่ากุย หรือกวย อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก สำหรับเมนูละแวกะตาม เป็นอาหารพื้นเมืองของชาวเผ่ากุย หรือกวย มีมาแต่โบราณแล้ว ละแวแปลว่าแกงหรืออ่อม ส่วนกะตามแปลว่าปู ซึ่งภาษาอีสานจะเรียกว่ากะปู รวมกันแล้วเมนูละแวกะปู ก็คือแกงอ่อมปูนั่นเองค่ะ ส่วนวิธีการทำนั้นก็จะใช้ปูนาที่หาได้จากธรรมชาติ ท้องไร่ท้องนานำมาล้างแล้ว แกะกระดอง ขูดเอามันปูที่อยู่ในกระดองออก เพื่อนำไปประกอบอาหาร ส่วนกระดองเมื่อขูดมันปูออกแล้วก็ทิ้งไป ส่วนตัวและขารวมถึงก้ามปูใส่ลงในครก โขลกหรือตำให้ละเอียด เพื่อเอาน้ำปู จากนั้นตักออกมาจากครก มาใส่น้ำกรองเอาแต่น้ำปู แล้วเอาเศษปูทิ้งไป ต่อมานำน้ำปูที่ได้มาตั้งบนเตาไฟ จนน้ำเริ่มเดือด แล้วใส่เผือกหรือมะละกอหั่นเป็นชิ้นๆ ใส่ลงไปในหม้อ ตามด้วยข่าตะไคร้ แล้วเทมันปูที่ขูดออกจากกระดองลงไป ตามด้วยพริกแห้งตำละเอียด จากนั้นคนให้เข้ากัน แล้วเริ่มขั้นตอนการปรุงรส ใส่ผงชูรส ข้าวคั่ว หัวหอม ปลาร้า ต้มสุก ใบมะขามอ่อน ผักขะแยง เพื่อเพิ่มกลิ่นและรสชาติ จะมีกลิ่นหอมโชย เมื่อสุกได้ที่แล้ว จากนั้นก็ตักเสิร์ฟพร้อมชิม กับข้าวสวยร้อนๆ ขอบอกเลยว่าอร่อยไม่รู้ลืมแน่นอน นายกเทศมนตรีตำบลโพกระสังได้กล่าวต่ออีกว่า การที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ประกาศให้เมนูละแวกะตาม เป็นเมนูอาหารพื้นถิ่น หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง เมนูในครั้งนี้ ตนและชาวเผ่ากุย ต่างรู้สึกดีใจมาก รู้สึกภาคภูมิใจที่อาหารพื้นบ้านของบรรพบุรุษเราทำไว้ เป็นเมนูอาหารที่ได้รับความสนใจ และจะเป็นที่รู้จักมากขึ้น พร้อมทั้งยังจะสามารถส่งต่อไปถึงลูกหลานได้ โดยเฉพาะเรื่องของคุณค่าทางอาหารนั้นก็ถือว่าได้ครบถ้วนด้วยเช่นกัน
ครับ อาหารที่มีชื่อว่าละแวกะตามที่ทุกคนรู้จักอยู่ในขณะนี้ก็คือ ละแวกะตามเป็นภาษาชาวกุยนะครับภาษากุยตำบลโพกระสังหรือตำบล ต่างๆที่เป็นชาวกุยก็จะใช้คำคำเดียวกันนะครับ ในส่วนของพื้นที่ตำบลโพกระสังนั้นจะจะจะรู้คุ้นเคยนะครับจะรู้จักอาหารเมนูนี้อย่างดีเพราะว่าเป็น สิ่งอาหารที่เฒ่าแก่โบราณโบราณบรรพบุรุษของเราได้ได้ได้ถ่ายทอดมาแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังมีกินมีใช้อยู่ครับ
ครับวัตถุดิบโดยหลักๆนี่คืออะไรยังไงครับ
กระตามนะครับหรือปูเนี่ยจะเป็นเป็นวัตถุดิบหลัก ซึ่งจะเป็นปูนาทั่วๆไปนะครับไม่มีการเพาะเลี้ยงอะไรต่างๆก็เป็นปูนาที่หาได้ตามธรรมชาติ แล้วก็พอมาได้ปูเสร็จก็จะมีเครื่องปรุงทั่วไปก็มีข่ามีตะไคร้มีต้นหอมมีผักชีมีผักขะแยงหรือผักออมนะครับ แล้วก็จะมีผักเข้ามามาแนมด้วยก็คือเรื่องของ เผือกนะครับเผือกหอมหรืออาจจะเป็นมะละกอหรืออาจจะเป็นบวบก็ได้นะครับที่จะมามาเป็นเป็นผักที่ผสมกันเพื่อจะให้มีคุณค่าทางอาหารมากขึ้นและก็มีความหลากหลาย ก็ วิธีการก็คือการได้มาก็มาอย่างที่เราเห็นก็คือเอามาโขกนะครับแกะกระดองออกก็มาโขก ให้ละเอียดพอโขกละเอียดเสร็จก็กรองเอาน้ำเอาไปต้มนะครับพอน้ำเดือดเสร็จแล้วก็ใส่เครื่องปรุงต่างๆใส่ผักใส่อะไรต่างๆไปก็ โดยเฉพาะสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายก็คือการใส่ผักขะแยงหรือผักอีออมเนี่ยแหละครับลงไปก็กลิ่นรสชาติก็จะเป็นรสชาติดั้งเดิม
ชื่อชื่อนี้เป็นภาษาอะไรครับ
เป็นภาษากุยครับชื่อละแวกะตามนี่เป็นภาษากุย
ความหมายคือยังไงครับ
อ่าละแวก็คือถ้าเป็นภาษาลาวเขาเขาจะบอกว่าเหมือนกับการเอามาอ่อมมารวมกันเอามาเอามาอ่อมมาซุปอะไรอย่างเงี้ยแต่ละแวก็คือการมาคนร่วมกันนะครับให้มันมีความหลากหลายโดยเฉพาะการทำให้ละเอียดการทำให้ อ่าให้ รสชาติมันกินง่ายง่ายขึ้นนะครับว่ากระตามเนี่ยหรือปูเนี่ยมันไม่มี ไม่มีเนื้อ แต่มันจะเป็นมันจะเป็นเนื้อที่อยู่ในในก้างในในก้ามปูอะไรพวกก้ามหาสัตว์ครับผม
การที่มีการเอ่อเอ่อประกาศว่าเป็นหนึ่ง หนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเนี่ยแล้วอาหารชนิดเนี้ยเขานำเข้าไปบรรจุในมีความคิดเห็นยังไงครับ
ผมว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับของของพวกเรานะฮะโดยเฉพาะชาวศรีสะเกษเองก็ส่วนมากก็จะมีคนชาวชาวกุยชาวอะไรเยอะนะครับ อาการที่ได้รับการประกาศว่าเป็นอาหารประจำจังหวัดหรือประจำถิ่นอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจที่ว่ามันเหมือนกับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของบรรพบุรุษเราที่ทำไว้นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะส่งต่อไปสู่ลูกหลานได้ใน เขาก็จะมีความ รู้จักมากขึ้นนะครับแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของคุณค่าทางอาหารอันนี้เราก็ถือว่าได้ครบครับ
ครับอยากฝากอะไรถึงนักท่องเที่ยวที่ดูข่าวนี้แล้วอยากจะมาชิมมาลิ้มรสเนี่ยครับสามารถชิมได้ที่ไหนมาที่ไหนได้บ้างครับ
อ๋อแน่นอนครับถ้ามาขุนหาญเนี่ยขุนหาญขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องทุเรียนภูเขาไฟ ก็อยากจะฝากนะครับเรื่องของอาหารก็มีหลากหลายครับนอกจากละแวกะตามแล้วแต่ว่าถ้าในขณะนี้ถ้าท่านอยากจะมาที่ขุนหาญหรือมาในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษ ถ้ามีการนัดหมายหรือมีการเอามาเป็นกลุ่มเป็นหมู่เป็นคณะอยากจะทดลองชิมก็สามารถที่จะติดต่อมาได้ครับทางเราก็จะเตรียมวัตถุดิบแล้วก็จะเตรียมอาหารที่อร่อยๆไว้ให้ท่านครับด้วยความยินดีอย่างยิ่งครับ
ณัฐรชน สิริโชติสกุล ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน